สวัสดีครับ ผมนายธีรเชษฐ์ หลวงใหญ่ วันนี้ผมจะมาสอนทักษะการยิงประตูของกีฬาบาสเกตบอล สำหรับมือใหม่หัดขับอย่างพวกเรา อุ๊ย ไม่ใช่ สำหรับมือใหม่หัดเล่นอย่างพวกเรา ก็ต้องอาศัยทักษะขั้นพื้นฐาน และการฝึกฝนเพื่อที่จะก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพ ก่อนจะเล่นกีฬาทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องมาอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ เพื่อลดการบาดเจ็บของร่างกายครับ เอาละครับ วิ่งเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันเลยครับ หลังจากเราวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาอบอุ่นร่างกายโดยการหมุนหัวไหล่ ยี่สิบ โอเค หน้าหลัง โอเค ต่อไปก็หมุนเข่านะครับ เพราะว่าเราจะใช้แรงจากเข่าส่งผ่านหัวไหล่ไปถึงลูกบาสเกตบอลในการยิงลูกโทษ โอเค ต่อไปจะเป็นทักษะการยิงประตู
ทักษะที่หนึ่ง แยกขาเล็กน้อย พร้อมกับย่อตัวลง ทักษะที่สอง ใช้มือขวาจับลูกบาสเกตบอลอยู่ระดับเหนือศีรษะและใช้มือซ้ายประคอง ทักษะที่สาม ใช้แรงจากการย่อผ่านหัวไหล่และแขน แล้วชู้ตลูกบาสเกตบอลพร้อมกับสะบัดข้อมือไปข้างหน้า
นี่ก็เป็นทักษะขั้นพื้นฐานของการยิงประตูกีฬาบาสเกตบอล ถ้าเราหมั่นฝึกฝนอยู่บ่อยๆ ก็จะทำให้เราเกิดทักษะและพัฒนาการที่ดีได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย